ห้องน้ำตายไหนได้ ตายไปนะ เลยเนี่ยปีชีพเลยเนี่ยเพื่อนรอนานอย่าให้เพื่อนรอ
เอออุดเรียบร้อยอุด บินได้แบบคนไทยบินได้ เชี่ยไป
ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อนพีชีพให้ผมแล้วนะ ครับสวัสดีครับตอนนี้อยู่ในช่องแน็กสำเพ็งนะครับก็ต้นคลิปเราก็ให้เห็นแล้วนะครับว่าทีมเราไม่ใช่ทีมเราสิผมซุ่มไปเจอแล้วไปเจอคนแบบเนี้ย คือมันเป็นแบบว่าอะไรที่แบบหาแล้วแบบน่าคบหานะครับ แค่เราตายนะครับแล้วก็เขายอมพีชีพเพื่อให้ไปเล่นตาต่อไปแบบว่า เริ่มใหม่อะไรมันน่ะถือว่าดีนะครับ ไม่รู้ เอาละไปดูเพื่อนเขาคุยกันเลยครับ
อะไรเพื่อน เดี๋ยวกูโดนดีแน่เลยตอนนี้ อะไรกันเนี่ย ไอ้ทีดีนะ ดีเด่น
จะรอดไหมเนี่ย
ได้ถึงเร็วนอนก่อนนะ
เอาโซนที่มันมีปืนด้วย มอสปิดลำโพง ปืนไม่มีวะ โอ้โหเกลือ เฮ้ยกูได้ปืนสั้นแล้ว <laughs>
ตรงไหนตรงไหนกูเอง
ฮะ กูยังไม่เจอกูพูดไปงั้นแหละ ปืนกูยังไม่มีเลย โอ้ปืนสั้นทั้งนั้นเลยว่ะมอส โอ้โหเกินมาได้แล้วเว้ย ดี อย่างน้อยก็มีดีพีวะ คนหรือบอทวะเพื่อน
คนมาฟัง อยู่ตรงนี้ นี่หายไปไหน
มึงบ้าน
Marked a location.
บ้านไหน
บ้านเพื่อนบ้านเพื่อนมอสไปเร็วมอสไปเร็ว เฮ้ยไอ้เหี้ยกูโดนข้างยิงไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ย
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
โอ้ยหัวแตกเลย ชาร์จเลยชาร์จเลยเพื่อนต้องชาร์จแล้วหลายคนไอ้มอสเอาเลย หลังหน้าหน้าเพื่อนเนี่ย
หน้าคือ
เออ ไอ้มอสมอสมอสฉัน ก่อน ขวา
นี่ไงคุณสั่งเลย
ขวาขวาขวา มึงดูขวามือก่อนดิมอส เดินเดินไปเดินไปก่อนเดินไปแล้วหันซ้ายนั่นแหละบ้านนั่นน่ะ ขวาขวานั่นน่ะมึงเห็นป่ะไอ้สามชั้นตรงฝั่งนู้นน่ะที่กูตายอ่ะเฮ้ยเอาตรงเข้าแล้วมอส
ที่ยังไม่ได้
มีระเบิดป่ะมอสมึงคว้างขึ้นไปเลย มอสวิ่งตรงออกไปเลยวิ่งตรงออกไปแล้วเลี้ยวขวาตรงไปนู่นเลยเออเลี้ยวขวายิง เข้าไป นั่นแหละตรงไปซ้าย ขวายิงเอาเฮ้ยมันไปไหนแล้ววะ ไอ้เหี้ยหาย หายตัวได้ กูบอกแล้วอย่าไอ้นี่เล่นเยอะดูควันแม่งเต็มบ้านเลยพวกมึงเนี่ยโอ้โอ้ควันโอ้ควัน หลอนเลยดูดิ
ทำบุย เฮ้ยจริงจริง
เฮ้ยมันอยู่กับเพื่อนมันอยู่กับเพื่อน นี่แหละมอสตัวนี้แหละเออสามสามสาม
แบบเอ้ยกูทำกินเสร็จแล้ว อืม
สามด้วยปืนสั้นโคตรหยาม
ไอ้เพื่อนตะโกกไปมันที่ตาคู่มันมัน
<laughs>
เปลี่ยนคู่กันแล้ว
เออเปลี่ยนคู่เออเปลี่ยนคู่ เฮ้ยมึงต้องไปแก้แค้นให้ไอ้บ้านหลังนี้ให้กูด้วยนะเดี๋ยวกู mark ให้ ไอ้เหี้ยแม่งมันฆ่ากูในหลังเนี้ยเนี่ย มันนอนอยู่ข้างบนนี้ เนี่ยมันกูวิ่งขึ้นไปมันเอาลูกซองกระโดดอัดหน้ากูเลย แตกเลยโอ้โห
มันแอบตรงไหนวะ ไม่ได้ป่าใส่ระเบิดตรงนี้ มีคนจะมาช้าป่ะแต่ว่าไอ้เหี้ย เดี๋ยว
เนินหน้าเนินล่างนี่เปล่าเนินล่างเปล่าเพื่อน ขวามืออะนะไง ไอ้นี่แหละมันยิงกูเอามันเฮ้ยมันนอนไอ้มอสยิงมันไอ้มอสยิงมัน ไอ้มอสโดดลงไปมอสโดดลงไปมอสโดดลงเลยโดดเลย โดดเลยโดดเลย ขวาขวาขวา ออกประตูไปเลยออกประตูไปเลย ข้างกำแพงมึงไปไหนมึงเนี่ย หวยสายมืออะ เออกำแพงน่ะมันเจ็บแล้ว
ระเบิด อยู่ใต้บ้านมีเสียงไม้
เออเอาดิเออเอาดิเออ
เสียคำมือครับ
สามหมุยอะ ไอ้ตัวเนี้ยมันยิงกูไอ้สัสเอ้ย
อยู่ไหนมีวะ
ไม่มีแล้ว <laughs> เออเพื่อนรออยู่
ระเบิดอยู่ไหนวะ
ถังน้ำมันก็ได้โอ้โห
โอ้ยเหี้ยเอ้ยเหลือตัวเดียวกูก็ฆ่าตัวตายไปที
หาถังน้ำมันก็ได้ยิงถังน้ำมันเลย พีชีพเนี่ยมึงวิ่งไปหารถคันหนึ่งแล้วมึงก็ขับเร็วๆแล้วมึงก็โดดลงเลย เออมึงใจกับเพื่อนหน่อยดิเพื่อนแบบไอ้นี่มึงอะ เนี่ยไม่ต้องอะเนี่ยมึงวิ่งไปตรงกลางกลางกลางๆโล่งๆอะเดี๋ยวมึงก็โดนไอ้นี่เองอะไรวะระเบิด ระเบิดในโซนเนี่ย เฮ้ยมึงจะเป็นไปได้ไงวะมึงไม่โดนระเบิดเลยเหรอวะมึงห้อยผาอะไรวะเนี่ย
ให้กูโดนเอาผม
ห้อยหลวงปู่เข็มแน่เลยเนี่ย
โดดรถ
เออเอาเร็วแรงๆเลยครับแรงๆเลย ถึง120ยังถึง120ยัง106ละ107
ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยครับ หากมีคำหยาบคำใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ